จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจี บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ร้อยเอกหานฟ้ารีบบึ่งรถไปที่คุ้มเจ้านางเดิม เมื่อถึงรีบจอดรถพรึดที่หน้าคุ้ม แล้วเปิดประตูเดินตัวปลิวเข้าไปในคุ้ม ทหารว้าวระดับนายสิบ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเฝ้าคุ้มได้เข้ามาตะเบะ รายงานก่อนทันที เจ้านางไปหามวลชนตามคำสั่งของผู้บัญชาการครับ หามวลชนอะไรวะ หานฟ้าถามเสียงรัวเร็ว ก็นำชาวเมืองกลับถิ่นนะสิผู้กอง ท่านเวยต้องการให้มีชาวเมืองอยู่ร่วมกับพวกเราด้วยนะ ไม่เช่นนั้นรัฐบาลกลางจะตำหนิ แล้วเราจะอยู่ไม่ได้ ข้าไม่เชื่อเว้ย ผู้การเวยต้องการให้ชาวเมืองมาเป็นโล่มนุษย์ต่างหาก ไม่เช่นนั้นจะโดนไอ้ชนะศึกโจมตีไม่เป็นอันได้ขุดไพลินแน่ อ๋อ งั้นบอกมาสิเวลานี้เจ้านางอยู่ที่ไหน ข้าจะได้ไปตามถูก เข้าป่าครับ ฮะ ไปทำไม ถามเสียงดังลั่น ทว่านายทหารนี้ถูกฝึกพูดมาดีลึกซึ้งจึงตอบเรียบเรียบ ผู้กองไม่น่าถามเลย ชาวเชียงรัฐอพยพหนีภัยสงครามเข้าป่าแบบกระจัดกระจายไปทั่วไม่ใช่เหรอ ผู้การเวยจึงให้เจ้านางเป็นหัวหน้าชุดไปกวาดต้อนกลับมา โธ่ แบบนี้ก็ไปหลายวันหลายคืนน่ะสิ แน่นอนครับ ป่าใหญ่ไพรกว้าง งั้นเอ็งพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมว่าไปยังทิศทางใด ไม่ทราบจริงๆครับ แล้วหมาตัวไหนทราบวะ ผู้การคนเดียวเท่านั้นที่ทราบเพราะท่านเป็นคนส่งไป แต่ก็อีกนั่นแหละ ผู้การเวยต้องปิดเป็นความลับ ทำไมต้องปิดด้วยวะ บอกแล้วไงผู้กอง บ้านเมืองอยู่ระหว่างศึกสงคราม คนสำคัญสำคัญเดินทางต้องปิดเป็นความลับไม่ใช่หรือ เจ้านางเป็นรัชทายาทนะครับ ระยำที่สุด เขาโกรธจนหน้าแดงจัด รีบขึ้นรถกลับไปยังกองบัญชาการอีกครั้ง กลับต้องโกรธเป็นทัพทวีเมื่อผู้บัญชาการร้อยรักษาการพร้อมทหารว้านับสิบออกมาขวางหน้าไว้ ห้ามเข้า ผมร้อยเอกหานฟ้าว่าที่เจ้าเมืองเชียงรัฐนะ ใครก็เข้าไม่ได้เพราะมีข่าวข้าศึกวางระเบิดตอนนี้พวกสัมภาวุธกำลังใช้เครื่องตรวจทุ่นระเบิดอยู่ ม้าสงครามสิบตัวก็กำลังดมกลิ่นระเบิดอยู่ หรือผู้กองจะดึงดันเข้าไป ผมจะรอ หานฟ้าไม่ยอมแพ้ รอทำไม ผู้บัญชาการร้อยกองรักษาการถาม รอพบผู้บัญชาการน่ะสิ อ้อ จากนี้จนตะวันตกดินท่านไม่ยอมพบใครและทางเราก็ไม่ให้ใครพบด้วย เนื่องจากต้องเซฟชีวิตท่าน เฮียเอ้ย หานฟ้าสบถบทหุนหันขับรถกลับด้วยอาการราวกับกินรังแตนมาทั้งรัง เดือนดารายกหูโทรศัพท์สนามขึ้นแนบหูเมื่อมันดังลั่น ฮัลโหล เจ้านางเดือนดาราผู้สายค่ะ ผมผู้การเวยนะครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ ผู้การมีอะไรให้ฉันรับใช้หรือคะ หยอดคำหวาน ไม่มีอะไรในช่วงนี้ นอกจากบอกว่าหานฟ้ากลับมาแล้วงุนง่านหนักมาก ผมได้วางแผนกันเขาไว้แล้วตามที่พูด ฉันเห็นแล้วค่ะ ขอบคุณที่ท่านช่วย ผมทำตามสัญญา ค่ะ ฉันก็จะทำตามสัญญาด้วย พรุ่งนี้เช้าฉันต้องเดินทางแล้วนะคะ ใช่ เจ้านางปล่อยข่าวไปเวลาหนึ่ง แต่ไปอีกเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัย ทราบค่ะ เพราะทหารแจ้งให้ทราบแล้ว งั้นเท่านี้นะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดือนดาราวางหูโทรศัพท์สนาม นึกขึ้นได้ รีบโทรไปอีกที่หนึ่ง เมื่อมีเสียงตอบ เธอจึงถาม สั่งนุ ฉันเจ้านางเดือนดารานะ ฮะ เจ้านางอยู่ที่ไหนนี่ รู้ไหมผู้กองตามหาแทบครั่งนะครับนี่ ไม่รู้ เวลานี้ฉันอยู่ในกองบัญชาการ เจ้านางทำไมไม่โทรไปที่จวนล่ะครับ โทรไปแล้ว ทหารที่เฝ้าจวนบอกว่า ผู้กองเพิ่งออกไปไม่รู้ไปไหน งั้นผมใช้วิทยุเรียก อย่า ทำไมหรือครับ หานฟ้าจะลำบากเพราะโดนตัดคะแนนด้านวินัยไปแล้วอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นผู้ว่าการเชียงรัฐก็ได้ ผู้กองทำอะไรเสียหายหรือครับ ก็ไปถามผู้การว่าฉันอยู่ที่ไหน แล้วจะรีบไปหานะสิ ทั้งๆ ทที่น่าจะรายงานผลการปฏิบัติงานที่กำลังไปทำมาเสียก่อน โอ้ ผู้กองพลาดอย่างมหันต์เสียแล้ว ผู้การเวยเป็นพ่อค้ามาก่อนก็จริงแต่จริงจังเรื่องวินัยกับการทำงาน ลักษณะนี้ถือว่าผู้กองไม่เอาใจใส่งานที่ต้องรับผิดชอบเลยเป็นใครก็โกรธ แล้วนี่เราจะช่วยผู้กองได้ยังไงครับนี่เจ้านาง หมู่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ส่วนฉันจะช่วยชี้แจงแสดงเหตุให้ คิดว่าหนักจะกลายเป็นเบาได้บ้าง เฮ้ออยู่ที่เจ้านางแล้ว เจอร่องรอยชนะศึกไหม ไม่เจอครับเจ้านาง สางนุเล่าเหตุการณ์ในป่าให้เดือนดาวราฟังคร่าวๆ สรุปในตอนท้ายว่า อีกวันสองวันผู้กองจะนำกำลังสองถึงสามร้อยนายออกกวาดล้างให้สิ้นซาก คิดว่าคงได้ปะทะกันแน่ เหรอ แค่นี้นะสางนุ ฉันต้องไปกับชุดกวาดต้อนครัวเรือนกลับ รายละเอียดถามนายทหารคนสนิทของผู้การนะ หวัดดีจ้ะ ฮัลโหลเจ้านางเดี๋ยวครับผู้กองมาที่หน้าบ้านผมพอดี ว้าวางสายไปเสียแล้ว หานฟ้าตะโกนโหวกเวกมาก่อนตัว ไอ้ซางข้าถูกกีดกันทนไม่ได้แล้วเว้ย ผู้กองถูกกีดกันอะไรเหรอ ก็ผู้การเวยน่ะสิกีดกันเจ้านางออกจากข้าเวลานี้ให้เจ้านางไปอยู่คุ้มเดิม ข้าตามไปก็ไม่พบ ถูกผู้การส่งตัวไปกวาดต้อนครัวเรือนกลับซะอีก เมื่อกี้เจ้านางโทรมาผมรับพอดีพูดเรื่องนี้เหมือนกัน เฮ้ยแล้วตอนนี้เจ้านางอยู่ที่ไหนบอกมาเร็วๆไอ้ซาง อยู่กองบัญชาการกำลังออกเดินทางไปกับชุดกวาดต้อนครัวเรือนแล้วไปที่ไหน ผมไม่ทันถามเจ้านางต้องรีบไปคล้ายแอบโทร บัดซบที่สุดพวกมันชกเจ้านางไปแล้ว แม่งแค้นชิบหาย เบาๆผู้กองหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง พวกมันกำลังจ้องจับผิดเราอยู่นะ สางนุรีเสียงลง เออข้าจะตามเจ้านางให้พบ แล้วข้าจะรวบรัดเอาเป็นเมียเสีย ทีนี้ดูสิว่าใครจะมายุ่มย่ามได้อีก ควรจะเป็นอย่างนั้นตกลงผู้กองจะออกกวาดล้างเมื่อไร อีกสองวันโว้ย ผู้การให้กำลังเราเท่าไร สองร้อยคนอาวุธกระสุนเต็มอัตราศึก ข้าจะเคลียร์พื้นที่บริเวณที่พบช้างนั่นแหละ ข้าเชื่อว่าพวกมันจะต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆผมก็คิดแบบนั้นแต่ผมแคลงใจหมวดขุนแสน แคลงใจตรงไหนวะ ก็มันทำไมรู้เห็นอะไรอะไรดีไปเสียหมดคล้ายกับเป็นเทวดาเสียงั้นแหละ เฮ้ย อย่าระแวงพวกเดียวกันสิ ขุนแสนมันได้เมียกะเหรี่ยงก็เลยมีลูกน้องเป็นกะเหรี่ยงซึ่งชำนาญป่า ก็เลยรู้อะไรอะไรแถบนั้นดี ครับผมไม่ระแวงอะไรอีกแล้ว ผู้กองเสร็จงานนี้ผมจะไปเมืองหางพารินแก้วมาอยู่ที่นี่ด้วย ตามใจเองสิวะข้าโอนให้ไปแล้วจะพาไปอยู่ที่ไหนมันแล้วแต่เอง อีกอย่างตอนนี้ผู้การต้องการครัวเรือนมาอยู่มากๆเองเอามาอยู่ด้วยที่นี่ได้อย่างสบายไปเลย ครับ ผู้กองจะไปไหนต่อเนี่ย ค้นหาเจ้านางน่ะสิ แม่ง กองบัญชาการก็เข้าไม่ได้เวลานี้ กำลังค้นหาระเบิดกันสนั่นเพราะสงสัยมีคนวาง ข้าสงสัยว่าเป็นคนของไอ้ชนะศึกแน่ๆอย่าค้นหาเลยครับ เจ้านางไปกับชุดที่กวาดต้อนครัวเรือนกลับ และออกเดินทางไปแล้วตอนนี้ เจ้านางบอกหรือเปล่าวะว่าไปทิศทางไหนด้วยพาหนะอะไร ไม่ได้บอกผมกำลังจะถามแต่ทางโน้นวางหูเสียก่อน คงแอบโทรอย่างที่บอกนาแรก เฮียเอ้ย ผู้กองใจเย็นลงบ้างสิครับคืนโวยวายแบบนี้เดี๋ยวก็เสียคะแนนนิยมลงอีกจะชวดหมดนะครับ ขอให้เรามีตำแหน่งใหญ่ๆเข้าไว้ผู้หญิงนั้นจะมาหาเอง แต่ถ้าหากชวดแล้วหมาก็ยังไม่แลนะจะบอกให้ ลูกน้องก้นกุฏิเตือนแรงๆทำเอาหานฟ้าถึงกับสะอึกแต่ก็ยอมรับคำเตือนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จริงของเองวะข้าจะใจเย็นกว่านี้และถ้าได้ตัวเจ้านางคราวนี้จะรวบรัดเอาเป็นเมียเสียทันที แล้วเรื่องที่เจ้านางจะได้เป็นเจ้าฟ้าเชียงรัฐล่ะผู้กองจะได้เป็นอะไร สางนุเปลี่ยนประเด็นถาม ข้าก็ขึ้นเป็นผู้ว่าราชการสิวะ ส่วนเจ้านางนั้นเป็นประมุขแห่งเชียงรัฐเข้าใจหรือยังว่าไอ้ซาง เข้าใจนะเข้าใจแต่มันทะแม่งทะแม่งยังไงอยู่นะครับตำแหน่งนี้ เอานะ เราทำงานกันมาขนาดนี้แล้วผู้การเวยต้องคิดดีแล้วในตำแหน่งนี้ เองไม่ต้องสงสัยอะไรอีกต่อไป ครับ สางนุพยักหน้ารับในที่สุด จากนั้นหานฟ้ารีบล่าถอยออกจากบ้านพักของสางนุ แล้วขับรถตะเวนหาร่องรอยของเจ้านางเดือนดาราอย่างเอาเป็นเอาตาย ลืมเรื่องอื่นเสียสิ้น เดือนดารายังเข้ากีบเมฆต่อไป ในที่สุดปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรทั้งสองกระบอกที่ถอดประกอบต่างหลังช้างเดินมาทั้งคืน ก็บรรลุยังเป้าหมายคือ ดอยยาว โดยมีทหารลูกน้องของร้อยเอกชนะศึก ได้มารออยู่แล้วหลายวันหนึ่งหมวด แล้วต่างก็ช่วยกันหามขึ้นสู่ปากถ้ำจงอาง สูงจากพื้นดินราวๆแปดสิบเมตร ช้างกับควานรีบกลับเมื่อหมดหน้าที่แล้ว เพราะชนะศึกสั่งให้ออกห่างดอยแห่งนี้เพื่อป้องกันการตรวจพบเห็นของหน่วยลาดตระเวนว้า ซึ่งที่นี่ห่างจากเชียงรัฐเพียงสามกิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ไม่มีเส้นทางเดินหรือเส้นทางใดๆเฉียดใกล้ที่นี่ ร้อยโทขุนแสนจัดนักรบกะเหรี่ยงถึงสี่ชุดออกลาดตระเวนแนวรัศมีห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรและสามร้อยเมตรก่อนที่จะสว่างเต็มที่ แล้วรีบกลับถ้ำแห่งนี้เพื่อพักผ่อนหลับนอน การขนปืนใหญ่พร้อมอาวุธและเครื่องกระสุนทั้งหมด ขนขึ้นด้านหลังของถ้ำซึ่งเป็นเหวลึก เพราะป้องกันการมีร่องรอยทางด้านหน้าถ้ำ โดยที่ทหารของชนะศึกเตรียมการไว้ดิบดีมีเครื่องทุ่นแรงเช่นรอกตลับใหญ่ใช้แรงคนดึงข้างบน มีคานงัด กระทั่งตีนฟ้ายก อุปกรณ์ทุกชิ้นก็หายวับไปจากบริเวณด้านหลังถ้ำ ถ้ำจงอางแห่งนี้ชื่อฟังน่ากลัวเป็นถ้ำขนาดกลาง ยาวเพียงสองร้อยเมตรเศษเท่านั้นเอง ปากถ้ำนั้น หันหน้าสู่เชียงรัฐ โดยมีดอยเล็กๆกั้นอยู่สามลูก ปากถ้ำกว้างยาวเป็นรูปเกือบจะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งกว้างราวๆสามเมตร ยาวเกือบหกเมตรแต่มีเถาวัลย์หนาทึบปกคลุมปากถ้ำอย่างมิดชิดที่สุด แทบไม่มีใครรู้ว่ามีปากถ้ำถ้าจะยิงปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกต้องตัดรานเถาวัลย์ออกบ้างถึงจะยิงออกไปได้ แต่จะไม่เปิดจนหมด ข้าศึกจะจับได้ว่ามีปืนใหญ่ซุกซ่อนอยู่ ร้อยเอกชนะศึก สั่งให้ทหารที่เดินทางมากับ นักรบว้าที่กลับจากลาดตระเวน รับประทานเรชั่นแล้วให้พักผ่อนในทันที เพราะมาทั้งคืนไม่มีหยุดเลย ชนะศึกพาดาวรายเข้าไปพักในคูหาในสุด ซึ่งถูกจัดไว้แล้ว มีธารน้ำไหลเล็กผ่านมีแอ่งน้ำซับหลายแอ่ง พยาบาลสาวจึงถือโอกาสชำระสะสางคราบไคล โดยออกคำสั่งเฉียบขาดให้ ชนะศึกเฝ้าที่ปากคูหา ห้ามขยับตัวไปไหนโดยเด็ดขาด จนกว่าจะอาบเสร็จ เมื่อเธอเสร็จกิจแล้วเขาจึงถือโอกาสสะสางหน้าตาเนื้อตัวและปากฟันบ้าง ซึ่งทำให้สดชื่นขึ้นอย่างประหลาด ครึ่งชั่วโมงต่อมา หนุ่มสาวทั้งสองก็นั่งกับพื้นถ้ำ โดยก่อกองไฟเล็กๆให้ความอบอุ่น กับตั้งกาน้ำชาเพื่อจิบกลั้วคอ ในที่สุดปืนใหญ่ก็มาถึงที่ตั้งโดยสวัสดิภาพ ผมขอขอบคุณคุณและท่านมองโซที่ทำให้ผมมีวันนี้ ทำไปตามหน้าที่และอุดมการณ์โดยต้องการเห็นภูมิภาคแห่งนี้มีสันติภาพและปรองดองในชาติ ดาวราย เอ็น จี โอ สาวน่ารักบอกหนักแน่นอีกครั้ง ครับ เรามาพูดอะไรๆก่อนที่จะพักผ่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ำแห่งนี้ผมสำรวจสองครั้งแล้ว ทางนี้ที่ไล่ดีมาก คือหนีออกทางหน้าผาที่เราชักรอกปืนใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้ โดยผมสั่งทำทางหนีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ปากถ้ำล่ะ กว้างยาวเกือบเจ็ดเมตร มุมยิงมีเพียงพอที่จะถล่มเป้าสำคัญสำคัญได้ทุกเป้าหมาย เพราะวิถีโค้งอยู่แล้ว เสียงไม่ทำให้หูแตกเหรอคะ เธอเข้าใจถาม ผมมีที่ครอบหูหลายสิบชุด หายห่วงได้ครับ และเสียงของมันระบายขึ้นหลืบผาสูงข้างบน ที่นี่ห่างจากเชียงแรดเท่าไหร่นะ สามกิโลเมตรเศษนิดหน่อยครับ การติดตั้งคาดว่าใช้เวลากี่วันคะเนี่ย ไม่เกินยี่สิบวัน เราจะประกอบพร้อมๆกันไปเลย เธอพยักหน้าเข้าใจ ทีนี้คุณว่ามาคร่าวๆสิคะ จะติดตั้งยังไง เพราะคุณไม่ได้เอาล้อมาด้วย เอามาไม่ได้หรอกล้อ มันเพิ่มน้ำหนัก ผมมีล้อไม้เนื้อแข็งเตรียมไว้แล้วสี่ล้อด้วย ใช้ได้เหรอคะ เธอสงสัย ได้สิครับ แต่ละล้อผมให้ทหารใช้เลื่อยยนต์ตัดเตรียมไว้แล้ว โดยชักรอกขึ้นมาไว้ที่นี่ เป็นไม้เนื้อแข็ง แต่ละล้อเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรครึ่ง หนาศอกกว่านิดๆ เป็นไม้ท่อนเดียวกัน ฐานของมันจริงๆ อยู่บนไม้ท่อนขนาดเท่าลำตาลเลยทีเดียว ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้น เราจะเจาะบางที่บางแห่งเพื่อให้ส่วนตัวฐานที่เป็นเหล็กเสียบเข้าไป เพื่อความมั่นคงแข็งแรง มีน็อตยึดแน่นหนาอีกที มันจะเหมือนอะไร ดาวคิดไม่ออกจริงๆ คล้ายครกกระเดื่อง ในส่วนที่เป็นกระเดื่อง แต่มีล้อสองข้าง ซึ่งเจาะรูใส่แกน ในส่วนนี้จะเหมือนรถนักรบโรมัน หรือไม่ก็คล้ายนักรบแขกที่รบกันในสงครามมหาภารยุทธ ทุกอย่างผสมผสานเข้าด้วยกัน หมายความว่าเมื่อติดตั้งบนล้อกับแกนฐานของมันเสร็จ เวลาจะยิงก็เข็นออกไปใกล้ๆปากถ้ำ ยิงเสร็จก็ชักลากถอยมาเก็บ ถูกต้องครับ มุมยิงล่ะ ปืนใหญ่มันต้องสูงต่ำและซ้ายขวาไม่ใช่เหรอ เธอถามเข้าเป้าที่สุด แน่นอนครับ มันเป็นปืนวิถีโค้งต้องมีมุมยิงอย่างที่คุณว่า ผมออกแบบไว้แล้ว มีที่ล็อกให้มันเงยสูงต่ำได้ตามที่เราต้องการ ส่วนซ้ายขวานั้นกลิ้งล้อก็ใช้ได้แล้ว แต่ต้องมีที่ล็อกกันเคลื่อน เพราะยิงแต่ละนัดนั้นเคลื่อนแน่ เป้าหมายล่ะ ผมล็อกไว้หมดแล้ว เพราะเป็นพื้นที่ของผม รับรองสนุกแน่ คุณจะถล่มในย่านชุมชนของเชียงรัฐเลยเหรอ ถ้าจำเป็นก็ต้องทำ แต่ว่า แต่ว่าอะไร เธอถาม เฮ้อ ผมได้รับแจ้งจากเจ้านางว่า ผู้การเวยสั่งนำชาวเมืองเชียงรัฐกลับถิ่นให้เร็วที่สุด งั้นก็หมายความว่า ใช่ครับ มันใช้เป็นโล่มนุษย์ไม่ให้ผมทำอะไรได้ถนัด เฉียบแหลมจริงๆครับ แล้วคุณทำยังไงล่ะผู้กอง เธอถามด้วยความเป็นกังวล ถึงเวลาจริงๆก็ต้องยิงกันละ แต่พวกมันต้องตายกันบ้าง ไม่ใช่ชาวเมืองแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าชาวเมืองเท่าไหร่ ทหารว้าตายเท่าไหร่ คุณถึงจะพอใจหรือสั่งหยุดยิง ผมวางผู้ตรวจการหน้าไว้หลายจุด เพื่อรายงานกลับมายังฐานปืนใหญ่ที่นี่ จากนั้นผมจะสั่งปรับมุมยิง สั่งยิงหรือสั่งหยุดยิงต่อไปครับ เธอถอนใจเฮือกใหญ่ แม้จะได้ปืนใหญ่แล้วก็ใช่ว่าจะแฮปปี้ทันที ยังมีอุปสรรคอีกมากมายหลายด้าน ใช่ คุณพูดถูกต้องที่สุด ดาวร้าย คะ คุณอยู่เป็นกำลังใจให้ผมได้ไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะ อีกไม่นานเจ้านางก็จะมาแล้ว แต่ว่า แต่อะไร ดาวจะอยู่จนคุณติดตั้งปืนเสร็จก็แล้วกัน ก็ยังดี ดาวรายจ้องหน้าชนะศึกเขม็ง คุณดูแกร่งขึ้นกว่าที่พบครั้งแรกเมื่อเดือนก่อน ครับ ผมคงหน้าเกรียม ก็ดูดีนี่คะ ผู้ชายที่เป็นนักสู้ต้องอย่างนี้แหละ ดาวให้กำลังใจคุณค่ะ ขอบคุณ เขายิ้มให้เธอนิดหนึ่ง เราพักผ่อนกันเถอะ เย็นๆพอตื่นขึ้น เราสำรวจถ้ำด้วยกันนะครับโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ